หัวหินยังคงเป็นเมืองตากอากาศสุดแสนคลาสสิกที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายตรงใจนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสไตล์ย้อนยุค และที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดของหัวหิน ก็คือตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม ซึ่งจำลองกลิ่นอายบรรยากาศของกรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 มาไว้ให้ได้สัมผัสกัน จุดเด่นของตลาดน้ำแห่งนี้ นอกจากการตกแต่งสถาปัตยกรรมในรูปแบบวิกตอเรีย ทั้งตัวอาคารและร้านค้าแล้ว ยังมีรถไฟให้นั่งชมบรรยากาศโดยรอบของตลาดน้ำ ซึ่งมีพื้นที่กว่า 100 ไร่ พร้อมด้วยการแสดงโชว์กลางแจ้งทุกวัน นักท่องเที่ยวสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ โทร 0 3251 3885 หรือ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ